It's been a crazy week without you. Baby steps, standing on my own two feet again. Learning how to walk and see again. Minutes pass by so slowly.
มาค่ะเริ่มเลยดูเพื่อนพาลงไหนก่อน
เริ่มเลย
ทองทอง
What a find!
อ่ะจะได้เป็นนินจาจริงๆแล้วล่ะคิดว่า เจอแต่มีซันเหอะเล่นก็ง่ายนะแต่ว่าไม่ค่อยชอบ มีฝนเลยเนี่ย
สวยจัดเลยโยชิอะ สวยสวย
ละมุนค่ะเนาะ
เนาะ
ไม่ใช่พูดไม่พอไม่เป็นไรแต่ว่ามันแบบอาจจะมีแบบบางคำที่อาจจะต้องเซ็นเซอร์ หรือ เปล่า
You ready for a show? I'm fixing my armor.
หนูก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้อง เอารู้สึกหน่วงเบาๆถึงปานกลาง คนปะเนี่ย คนค่ะ
The enemy is on us.
ไปแล้วต่อแล้วก็ไป
Don't let your doctor die.
นี่
Shouldn't do this.
เก็บ
And you thought I definitely
ไว้ ไว้ให้โอกาสได้ฟันตี ก่อน
Come to me and be healed.
โอ๊ยชิบหายแล้วชีวิต
I need more time.
อ๋อ คุณหมอ
I've cut off your way out.
ว้า
มีหมอด้วยเหรอ
ว
น่ารักค่ะ
โอ้ยโดนทุบค่ะโดนทุบหน้าเกาหลี โดนเสียค่ะปะ โอ้คุณพี่แทงให้โดนสิตีให้โดน ช่วยเพื่อนคุณพี่ คุณพี่ แม่มันถึงหัวมันแตกทั้งตี้แล้วว่า
Oh, did I worry you?
ตีกับพวกคามิโน่ปะเนี่ย
ตีละครั้งสามที นี่ไง แขก
Don't let your doctor die.
ขอโทษ
รวมศพเลยไหม
อ้าวพี่ต้องขอโทษค่ะ พี่ต้องขอโทษค่ะพี่
Not ready yet.
พี่ให้อภัยหนูเหอะ พี่ให้อภัยหนูเหอะพี่
You will pay for your crime.
หนูขอโอกาสหนูขอโอกาสค่ะคุณพี่หนูจะไม่ดื้อแล้ว
หนูขอโอกาสว่าสัน
<laughs>
โอเคค่ะเดี๋ยวหนูอุ้ม
Come to me and be healed.
คุณพี่หนีไป
It's not ready yet.
ว้าย คุณพระคุณเจ้า โอ้ยตายตายตาย เออรถ คุณพี่เอามันลงมาหนูงัดต่อคุณพี่โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Shall we go there?
ไปไหนแล้ว
Patching up my armor.
อ้าว ไปไหนก่อน ให้ไปค่ะ ว้า เปิดตี
I'm healing.
พี่ เฮ้ยไม่รู้อ่ะเก็บก่อน
I'm fixing my armor.
มันหนีไปแล้วค่ะ
เอาตรงนี้เลยเหรอ
You shouldn't do this.
นี่ไง บล็อกสนั่นจบข่าว
Honor at least.
The shadow thickens.
รู้จักอีชอยน้อยเกินไปแล้ว
Ah, as good as the day it was made.
มันมีคนปะ
อ้าวเห็นพี่เซฟอยู่ตรงนั้นไง
อืม อ๋อเจ้าอยู่แถวจุดระดับ
เหรอหนูก็นึกว่าอ้าวชุบตรงนั้นเลยเหรอหนูก็ทิ้งตรงนั้นเลย
นี่แน่
เอองงเหมือนกันว่าทำไมทิ้งศพข้าประตูขนาดนั้น เราเก็บศพมาครบไหมน่ะ
เฝ้าศพเฝ้าศพ เฝ้าศพสุดๆช่องหน่อย โอ้
Shouldn't do this.
พี่อ๋อบอกทีน่าจะหลับ
โห โอ้ย
Help more people.
คุณพี่ คุณพี่
You ready for a show?
Come to me and be healed.
ไปที่
As good as the day it was made.
โหชิบหายแล้ว
Saving you is
โหบล็อกได้เก่งมากนะ
I owe you one. Saving you is
บางคนใช้คำพูดด้วยเขาอาจไม่รู้นะคะขอโทษนะคะ
Phew, I made it. Feel refreshed.
ไม่ทันละ เอาไปชุบเอา เก็บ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 
เหี่ยวบอกเท
เทคืออะไร
นอนนะมั้ง อีนางหลุยก็เทเล่นฮอน
มันเก็บไปแล้วว่า เอาไงเอาไง มายังคนอ่ะ เก้าชีวิต ก็กว้างอยู่นะ มันก็กว้างอยู่นะ ว่าไรเด้อ อืม เออเนี่ย เสือ บัฟเสือ อ้าว มาฆ่ากันตรงนี้เถอะก็โห้งสิคะ เออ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  เออเออเอออุ้มแตงอ่ะหนึ่งเออเออเออ เออ เออ ตรงเต็งตรงเต็งเออตรงเต็ง เออปองแปงปองแปงเออปองแปงเต็มเต็มเลยเออเข้าไป เยี่ยมเยี่ยมค่ะปุ่มแตงไม่ไหวค่ะปุ่มแตงไม่ได้เปิดแล้วค่ะพุ่งแล้วหนึ่งไม่โดนใครเลยไม่แข่งค่ะโดนป่องแปงค่ะโดนทุบค่ะโดนทุบต่อค่ะ โอ้โหทุบหน้าเกาหลีค่ะเอาชาร์จไปแล้วนะคะโอเคค่ะเพื่อนช่วยค่ะยกค่ะโอเคปล่อยเม็ดไปค่ะสะบัดเม็ดค่ะลดลด ฟาร์มก่อนเกาะทองมาแล้วจังหวะนี้อ้าวเอาเลยเอาเลยปล่อยไปอีกปล่อยเม็ดไปสลัดเม็ดไหมไม่โดนคาเลเม็ดนั่นน่ะโดนไฟเผาอีกไฟเผา ลนค่ะลน เกียร์ไหมครับผลนะ มีคนตุยค่ะตอนนั้นค่ะเราทำมาที่ผู้ชมที่นะคะต้องไปเก็บของ เกาะทองโอเคค่ะกระบงกระบี่ไหมกระบงกระบองโอเค โอเค
Nothing can hurt me now.
ที่ของเรานะคะ นี่ค่ะ
Why are they attacking me?
ว้า
Come to me and be healed. Another team's just arrived.
นี่
Shouldn't do this. As good as the day is made.
เอาเลย ผมพุ่งกันแถวนี้ก็พอ
Feel refreshed.
นี่
Shouldn't do this. Can someone help me? Nothing can hurt me now.
ลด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 ปะ
Nope.
เอายาบอกชิมหาย แม่นๆเลย ว้าย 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 คุณป้าคุณป้าท่านหนูค่ะ โอ๊ยชิบหายชิบหาย โอ๊ยอะไรมันไม่มีของ